สวัสดีจ้า วันนี้พามากินชูชิที่ เซ็นทรัลนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พามาตลาดกระทู้นะคะ พี่น้อง ตลาด หรือว่าเรียกว่าตลาดสี่กอนะคะ อยู่ตรง ทางขึ้นเขาป่าตองค่ะ พี่น้อง ตลาดนี้จะขาย เฉพาะช่วงบ่ายนะคะ พี่น้อง ช่วงบ่ายจนไปถึง ช่วงเย็นนะคะ นี่นะคะ พี่น้องมีทุกอย่างนะคะ ตลาดกระทู้หรือว่าตลาดสี่กอนะคะ พี่น้องตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มีไก่ทอดมีบาร์บีคิวนะคะ มีทุกอย่างจ้า นี่นะจ๊ะพี่น้อง ตลาดช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นนะคะ เริ่มขายประมาณบ่ายสองนะคะ พี่น้องบ่ายสองจนถึง ช่วงกลางคืนเลยนะคะ นี่นะคะ ตลาดตรงกระทู้สี่กอค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็น ปลาบาร์บีคิวปลาทอดนะคะ เป็นผัด ก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง วันนี้พาชมตลาดค่ะ พี่น้อง พามาเดินตลาดนะคะ เป็นตลาดสดค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ ช่วงเย็นก็คนจะเริ่มเยอะนะคะ พี่น้องช่วงเย็นนี้จะไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้มเนื้อต้มหมูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นพุทราจ้า คนแก่นั่งขายพุทรานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขายขนมนะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นขนมฝักบัวนะคะ3 ชิ้น 20 บาทนะคะ ขนมรังผึ้งก็ชิ้นละ10 บาทจ้า เนี่ยจ้า อันนี้ก็ขายสลัดนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เป็นสลัดนะคะ กล่องละ50 บาทจ้า อันนี้ก็จะเป็นหมูนะคะ เป็นหมูแดดเดียวจ้า นี่นะคะ พี่น้อง ขนมหวานถุงละ10 บาทนะคะ ขายไม่แพงค่ะ ที่กระทู้นะคะ พี่น้อง กระทู้หรือว่าเรียกว่าตลาดสี่กอนะคะ มันอยู่ทางขึ้นป่าตองเลยค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ ขายลูกชิ้นจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านทุเรียนนะคะ ทุเรียนน่ากินมากจ้ะ นี่นะจ้ะ ทุเรียน ทุเรียนนะคะ เขาขายเป็นขีดค่ะ ขีดละ35 บาทนะคะ นี่นะคะ ขีดละ35 บาท อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะเป็นมะนาวอะไรพวกนี้นะคะพี่น้องนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นปลาทูนะคะเข่งละ60 บาทจ้า ปลาทูแท้นะคะที่ ภูเก็ตนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะหวีละ30-50 บาทจ้า นี่นะคะพี่น้อง เป็นลำไยเป็นฝรั่งนะคะ แผงผลไม้จ้า นี่นะคะผักนะคะ ส่วนมากผัก Nada จะไปซื้อที่ชุปเปอร์ชิปนะคะพี่น้องถ้าอยู่ภูเก็ต เราไปซื้อของที่ชุปเปอร์ชิปมันจะได้ถูกค่ะที่ภูเก็ตนะคะพี่น้องชุปเปอร์ชิปใหญ่นะคะ อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ถ้าเรามาซื้อตลาดแบบนี้มันก็จะ ราคาแพงขึ้นหน่อยอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง บางอย่างเราก็มาซื้อที่ตลาดนะคะแต่ว่า บางอย่างเราไปซื้อชุปเปอร์ชิปมันจะได้ถูกนะคะซื้อมาใส่ ตู้เย็นไว้นะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะขายเต้าหู้ขายถั่วงอกอะไรพวกนี้นะคะ เต้าหู้ก็ชิ้นละ10 บาท10 บาทนะคะอันนี้ก็เป็นปลาหมึกจ้าปลาตาจงปลาลัง นี่นะคะพี่น้อง ปลาก็กิโลละ100กิโลละ60นะคะแล้วแต่ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะแล้วแต่ปลานะคะ มันก็ไม่แพงนะคะพี่น้องที่ภูเก็ตนะคะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นปลาน้ำจืดนะคะพี่น้องเป็นพวกปลาน้ำจืดนะคะ ของมาขายเยอะแยะเลยจ้ะ นี่ก็เป็นร้านปลาหมึกนะคะกิโล200 608นี่นะคะพี่น้องอันนี้ปลาเป็นปลาหมึกสายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งค่ะ กุ้งทะเลไม่ค่อยมีนะคะพี่น้องส่วนมากจะเป็นกุ้งเลี้ยงนะคะ กุ้งทะเลมันก็ราคาแพงนะคะคนก็ไม่ค่อยกินกันค่ะพี่น้องอันนี้เป็นปลากระพงนะคะ นี่นะคะ กิโล180ค่ะปลากระพงนะคะ นี่นะคะตลาดช่วงเย็นนะคะจะมีช่วงเย็นจ้าช่วงบ่าย 2นะคะประมาณบ่าย 2ถึงตอนเย็นเลยค่ะ อันนี้เป็นปลานะคะกิโล40กิโล60ค่ะ ปลาสดๆเลยนะคะปลาทูปลาตาจงก็สดๆค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ปลาเยอะมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ นี่นะคะกุ้งกิโล208 220 200นะคะแล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะกุ้งค่ะ นี่นะคะ กุ้งสดๆดีค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหอยลายเป็นพวก หอยนางรมนะคะหอยนางรมเป็นชุดอันนี้เป็นปลาตะมะนะคะเนี่ยค่ะ ปลาข้างไฟนะคะปลาแดง ปลากระพงแดงปลากระพงขาวมีหมดค่ะ อันนี้เป็นปลามงนะคะเป็นปลามงจ้ะ เนี่ยค่ะปลาหมึกนะคะไซส์ใหญ่ก็กิโล300กว่าจ้ะ ถ้าไซส์เล็กลงมาก็อยู่ที่200กว่าหรือ160 180อะไรแบบนี้นะคะอันนี้เป็นปูนะคะปูม้าจ้า ปูม้ากิโล250บาท ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็308อะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่ไซส์จ้าอันนี้กุ้งจานละ50บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นสาหร่ายนะคะพี่น้อง ขายเป็นชุดนะคะชุดละ50บาทมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะสาหร่ายจ้า อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ เนี่ยค่ะกุ้งเยอะมากค่ะพี่น้อง ส่วนมากไม่ค่อยมีกุ้งทะเลนะคะส่วนมากจะเป็นกุ้ง เป็นกุ้งเขาเลี้ยงนะคะพี่น้องกุ้งเขาเลี้ยงค่ะ เนี่ยจ้ะ นี่เป็นปลามงนะคะปลามงก็จะขายเป็นชิ้นค่ะสับเป็นชิ้นแล้วก็ เอามาขายนะคะพี่น้องนี่นะจ๊ะ กิโลนึงก็208 103อะไรแบบนี้นะคะ ปลามงสดๆเลยค่ะพี่น้อง นี่เป็นปูนะคะปูดำ นี่นะคะ ตลาดสี่กอนะคะทางขึ้นเขาป่าตองค่ะ อันนี้เป็นผักนะคะพี่น้องเขาจะติดราคาไว้เลยค่ะหัวละ20 30อะไรแบบนี้นะคะติดราคาไว้เลยนะคะ นี่นะคะ มะละกอก็ลูก20 25 บาทนะคะ นี่นะคะ แล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องตลาดนะคะพามาเดินตลาดจ้า อันนี้เป็นพวกปลาเค็มนะคะปลาจิ้งจ้างปลาเค็มค่ะ เป็นปลาหมึกแห้งนะคะนี่นะคะ เขาก็จะใส่ถุงนะคะติดราคาไว้เลยจ้า Nada อยากซื้อปลาจิ้งจ้างนะคะพี่น้องเอาไว้ไปตำน้ำพริกกะปิใส่ปลาจิ้งจ้างอร่อยจ้า นี่นะคะ อันนี้ก็ผักเขาจะทำเป็นมัดไว้นะคะมัด10 บาท20 บาทอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง ที่ภูเก็ตบางอย่างก็แพงบางอย่างก็ถูกนะคะ แล้วแต่ราคาจ้า นี่นะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะปลาเป็นปลาเค็มนะคะปลาเสียดปลาแดดเดียวอะไรพวกนี้ก็มีค่ะ นี่นะคะ ปลาจิ้งจ้างก็กิโลนึงก็มี200 120 105 106อะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง อันนี้ปลาเสียดนะคะ เขาทำเป็นถุงเป็นตัวไว้ค่ะพี่น้องถุงนึงก็70-80 บาทอะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ นี่นะคะปลาจิ้งจ้าง ปลาจิ้งจ้างก็มีกิโลนี่นะคะนาดาก็ซื้อครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโล100นะคะกิโลหนึ่ง200นะคะแบบตากแห้งนะคะพี่น้อง นี่นะคะ นี่ร้านนี้ขายเยอะค่ะปลาจิ้งจ้างนะคะ กุ้งแห้งปลาจิ้งจ้างจ้า นี่นะคะ เราจะเอาแบบเขาเด็ดหัวแล้วก็มีนะคะพี่น้อง แบบเขาเด็ดหัวทำความสะอาดให้เราแล้วและก็มีค่ะหรือว่าเราจะเอาแบบว่าที่มีหัวอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง ไม่เค็มนะคะมันมีทั้งแบบเค็มแบบไม่เค็มค่ะ นาดาจะซื้อแบบไม่เค็มนะคะพี่น้องเอาไว้ไปตำน้ำพริกกะปินะคะ เวลาเราตำน้ำพริกกะปิเราก็ใส่ปลาจิ้งจ้างไปด้วยมันจะอร่อยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ซื้อครึ่งกิโลพอนะคะพี่น้องครึ่งกิโลก็ กินอยู่นานนะคะพี่น้อง นี่นะคะผักสดนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกลำไยนะคะเป็นองุ่น กิโล70 60ถูกนะคะพี่น้องมันก็ไม่แพงนะคะนี่นะคะ เป็นพวกแอปเปิลลูกจันทร์นะคะพี่น้องนี่นะคะองุ่นต่างประเทศนะคะสีเขียวอะค่ะ นี่นะคะร้านขายกล้วยนะคะ ช่วงเย็นคนจะเยอะมากค่ะที่ตลาดกระทู้นะคะพี่น้องคนเลิกงานมาอะไรมาซื้อกับข้าวอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ผักเขาทำสำเร็จรูปก็มีนะคะเอาไว้กินนะคะพี่น้องเราซื้อไปแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ผัดได้เลยอะไรแบบนี้นะคะเราไม่ต้องไปหั่นไปอะไรนะคะพี่น้องซื้อเสร็จแล้วก็ไปทำได้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ลองกองกิโลละ60 บาทนะคะลองกองจ้า แฟนนาดาแกก็จะมาซื้อประจำนะคะลองกองเจ้านี้นะคะพี่น้องกิโล60 บาทจ้า นี่องุ่นนี้เยอะมากค่ะพี่น้อง Nada ไม่ค่อยชอบกินนะคะองุ่นนี้ค่ะองุ่นสีเขียวอะค่ะ อันนี้ลำไยนะคะพี่น้องลำไยแล้วก็องุ่นค่ะ นี่นะคะมีแตงโมด้วยนะคะ มีฝรั่งค่ะพี่น้องฝรั่งกิโลละ50 บาทจ้า นี่นะคะพี่น้อง นี่ลองกองนะคะลองกอง ไปจ้า อันนี้ก็จะเป็นแผง เขาขายไก่ทอดนะคะพี่น้องขายไก่ทอดขาย ปลาย่างนะคะนี่นะคะ ไก่ทอดหมูทอดนะคะ ขนมลงขนมหวานมีหมดค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นต้มเนื้อต้มหมูค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะพะโล้หมูพะโล้ไก่นะคะมีหมดจ้ะ นี่นะคะ ข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะ ลูกชิ้นจ้า ช่วงเย็นน่ะจะคนมากค่ะพี่น้องที่ภูเก็ตนะคะอันนี้เป็นขนมครกค่ะพี่น้องขนมครกนะคะ ขนมครกเขาจะใส่ข้าวแบบเหมือนข้าวกล้องนะคะพี่น้องมันก็อร่อยนะคะสีมันจะออกสีแดงๆนะคะ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะจ้านี่นะจ๊ะ คนขายของเยอะมากค่ะพี่น้อง น้ำพริกก็มีนะคะน้ำพริกแล้วก็เป็นพวก เนี่ยค่ะน้ำพริกปลาทอดผักสดอะไรมีหมดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแกงนะคะ ใครไม่ทำกับข้าวก็ซื้อแกงไปกินที่บ้านได้เลยจ้า นี่นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เป็นขนมนะคะ Nada ชอบกินค่ะขนมนี้อร่อยจ้ะ นี่ Nada จะซื้อไก่ทอดนะคะพี่น้อง ซื้อไก่ทอดไปฝากหลานจ้า ไก่ทอดลูกชิ้นทอดขายกันเยอะนะคะพี่น้องที่ภูเก็ตนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ฝนตกทั้งวันนะคะที่ภูเก็ตค่ะพี่น้องฝนตกตลอดเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็น้ำท่วมป่าตองอยู่นะคะพี่น้อง นี่นะคะ นี่เป็นไก่ทอดนะคะชิ้นหนึ่งก็20 25นะคะพี่น้อง ต่อชิ้นนะคะถ้าชิ้นใหญ่หน่อยก็30 บาทอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นร้านขายลูกชิ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและมาให้ กำลังใจนะคะพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะคะ คลิปนี้ Nada ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านจ้า